EyeHerbs EP 15 นี้ไอจะพาทุกคนมาทำธัญพืชแผ่นทอดกลิ่นกาแฟค่ะ ส่วนผสมมีตามนี้เลยนะคะ เริ่มจากเทแป้งทุกอย่างใส่อ่างผสม คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำตาล เกลือ ผงกาแฟและไข่ลงไป ค่อยๆคนให้แตกแล้วตะล่อมไข่กับแป้งให้เข้ากัน แล้วค่อยๆใส่กะทิลงไป คนให้เข้ากันเบาๆ ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ จากนั้นตั้งกระทะด้วยไฟอ่อน ใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งหม้อ แล้วนำพิมพ์ลงไปแช่ในน้ำมันให้ร้อนก่อนค่ะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนเรามาฟังสาระดีๆกันดีกว่าค่ะ กาแฟมีสารสำคัญคือคาเฟอีน มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้สมองตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า และยังมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ และจากการศึกษาวิจัยพบว่าคาเฟอีนช่วยลดความง่วง เพิ่มความตื่นตัวและความจดจ่อในช่วงระหว่างวันได้ดี กลับมาต่อกันด้วยการหั่นธัญพืชให้ชิ้นเล็กลง เพื่อให้สุกง่ายขึ้น นำพิมพ์ที่เราแช่ในน้ำมันขึ้นมาใส่แป้งลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และโรยธัญพืชที่เตรียมไว้ลงไป มากน้อยตามชอบค่ะ นำลงไปทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ค่อยๆหย่อนพิมพ์ลงในน้ำมัน เขย่าพิมพ์เล็กน้อยให้แป้งค่อยๆหลุดจากพิมพ์ เสร็จแล้วกลับด้านไปมาให้เหลืองทั้งสองด้าน พอสุกได้ที่แล้วนำขึ้นพักไว้ให้เย็น สำหรับใครที่อยากได้กลิ่นกาแฟแบบเน้นๆ อายแนะนำให้ใส่กลิ่นกาแฟลงไปด้วยนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองไปทำตามกันดูนะ